สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เราจะมาเปิดแฟ้มเก็บการ์ดของเราเป็น อี พี ที่สามนะคะ อันนี้คือสุดท้ายจากแปดแฟ้มของเราแล้วนะ หลัง อี พี นี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละใบของเรากันนะคะ ว่าแบบมันได้มายังไงราคาประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ความยากง่ายที่เราได้มานะคะ ก็ไปเริ่มเปิดกันเลยค่ะ ต่อมาที่แฟ้มนี้นะคะ จะเป็นแฟ้มสีเขียวนะ ก็อันเดิมนะคะ สีเขียว อันนี้เราจะใส่เป็นพวกการ์ดจาก photobook เดี่ยว นิตยสารกู๊ดเดี่ยวอะไรอย่างนี้นะ ของแต่ละ member ไปนะคะ ก็เริ่มที่เออ photobook ของพี่มาร์คเลยจะมีการ์ดทั้งหมดแปดแบบนะคะ แต่ว่าเรายังมีไม่ครบ คือมีแต่มีซ้ำ แล้วก็ขาดไปสี่แบบปะอืม ขาดสี่แบบนะคะ มีแต่แบบอันที่ซ้ำเฉยๆ ใครมีก็ขายได้เหมือนกันนะอันนี้ ด้านหลังมันจะต่อได้อีกรูปหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นโปสการ์ด photobook พี่มาร์คเหมือนกันนะคะ จะมีแปดแบบ ก็เราจัดตามแบบเออ อันนี้อยู่โซนทะเลอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้อยู่ในเมืองอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นที่คั่นจาก photobook พี่มาร์คนะคะ มีสองแบบเหมือนกัน ส่วนอันนี้จะเป็นเออการ์ดจากนิตยสารจีน หายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยไปตาม คือเรามีอีกอันหนึ่งแต่ว่ามันหายไป มันน่าจะร่วงแถวๆนี้แหละ เออ ก็มีซ้ำไปนะคะ แล้วก็ขาดอีกสองแบบนะ ส่วนอันนี้จะเป็นเออโปสการ์ดจากที่พี่มาร์คไปงานที่จีนอะเออ มันจะเป็นงานแชมพูอะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะเป็น brand ambassador มั้งมีสีแบบนี้นะคะ อันนี้แบบค่อนข้างจะหายากนิดนึง เพราะมันต้องซื้อแชมพูแล้วแถมมานะ แล้วก็อันนี้มีเกินมาอันนึงนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นการ์ดจากเออเสื้อแขนยาวพี่มาร์คนะคะ มีสามแบบเราเคย unbox ไปเหมือนกัน นี่นะอีกแบบหนึ่ง ส่วนนี้มันจะเป็นเออโบที่ผูกมากับการ์ดนะคะ แล้วก็เอาออกมาข้างนอก ส่วนนี้เป็นของ vivo นะคะ ก็มาร์คแบมเนาะ แล้วก็ไปเอามา อันนี้จะเป็นการ์ดของเออ Shopee น้องแบมนะคะ เป็นงานเดี่ยวน้องแบม มีหกแบบตามนี้นะคะ เรามีสองเซต อันนี้แล้วก็อันนี้คือเออมันยังไม่แกะนะคะ แบบมันจะมีสองใบในนี้นะ อันนี้จะเป็นเออ photocard set นะคะ จากเออ Black Factor นะ คอนเดี่ยวน้องแบมนะคะ มีเจ็ดแบบประมาณนี้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นเออการ์ดของ photobook พี่จินยองนะคะ เฮียเฮียนะ ก็อันนี้จะเป็นการ์ดจาก photobook นะคะสี่แบบ เรามีซ้ำกันแล้วก็ขาดอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบยังไม่ได้ตามหาซื้อ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบของกู๊ดจากเฮียเฮียเหมือนกัน จะเป็นแบบเออเฟรมอะคริลิกอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นเอออันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ ของอโลนแบบซื้อครบแสนวอนมั้งมันจะได้อันนึงนะคะ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นฟิล์มของพี่จินยองจากเฮียเฮียนะคะ ซื้อครบเท่าไหร่ไม่แน่ใจ ก็ได้มาอันนึงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเออการ์ดพี่เจบีนะคะ จากซื้อกระเป๋าอโลนเนาะ จะมีสองแบบนะคะ แบบสีขาวกับสีดำ ส่วนอันนี้จะเป็นเออที่รองแก้วนะคะ ก็มีสามแบบเราใส่แบบซ้ำกันเฉยๆ นี่สามแบบนี้นะคะ อันนี้ซื้อเออพวกน้ำจากหน้างานอโลนนะคะ ทำอันนี้จะเป็นใบเซ็ตกับ cup sleeve นะ ของงานพี่ เจ บี นะคะ อันนี้เออเป็นของจากเอสโคล่านะคะ แบบนานมาก อันนี้จะเป็นที่ติดรถนะคะ เหมือนเราจะได้มาจากร้านหน้าโรงเรียนมั้งตอนนั้น ไม่แน่ใจแล้วลืมแบบนานมาก ก็อันนี้เป็นมินิโป๊สนะคะ ประมาณนี้ น่าจะไปขอร้านลุงมา ส่วนอันนี้จะเป็นเออโปสการ์ดจากนิตยสารนะคะ ที่มาร์คแบมไปถ่ายกับโวกเนาะ ประมาณนี้มีสี่แบบนะคะ แล้วก็เรามีซ้ำอีกอันหนึ่ง ส่วนอันนี้จะเป็นของน้องแบม จี คิว นะคะ มีสี่แบบเหมือนกัน แต่ว่าเรามีซ้ำอันนึงแล้วก็ขาดอันนึงนะคะ อันนี้ที่มีซ้ำ ถัดมาอันนี้เป็นมาร์คแบม จี คิว เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ ข้างหลังก็ต่อได้เนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้ แบบไม่แน่ใจว่าเอาออกมาครบไหม เหมือนจะยังไม่ครบแบบเรามีเยอะมาก แต่ว่าใส่มาแค่นี้นะคะ เจอแล้วทุกคนอีกใบหนึ่ง ก็ขาดไปสองแบบที่ยังไม่มีนะคะ มาที่แฟ้มนี้นะจะเป็นแฟ้ม เออ อันนี้เปลี่ยนแฟ้มนะคะ จะเป็นแฟ้มประมาณนี้ จะเล็กกว่าเดิมนะคะ สองห่วงเนาะ อันนี้เราจะใส่เป็นพวกเออโปสการ์ดอะไรจาก ดี วี ดี ต่างๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแบบไม่แนะนำให้ใส่สองห่วงนะ เพราะแบบมันอย่างเงี้ยมันมันเรียกว่าอะไรอะแบบเออ มันเคลื่อนง่ายอะแล้วก็มันจะทำให้แฟ้มมันพับได้นะคะ แต่วันนี้คือเราซื้อมานานแล้วเราไม่อยากเปลี่ยนแล้วนะ ก็อันนี้จะเป็นเออไม่แน่ใจแล้ว คือมันนานมากๆแล้วนะ ของ I got seven นะคะ อันนี้ นี่ จะเก็บครบทุก member ไปนะคะ มันจะมียุคอยู่ตรงนี้นะ แบบไส้แฟ้มเราไม่พอแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นเออ จะเป็นเซตนะคะจากเอ่อ got seven Eat in Jeju นะคะ แบบเรายังไม่ได้ซื้อไส้แฟ้มมาก็เลยใส่ไว้ในซองเหมือนเดิมก่อนนะ ส่วนอันนี้จะเป็นของเออเรียว got seven นะคะ ก็จะใส่ครบทุกแบบในนี้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นของกัชชานะคะ เป็น photobook ที่มาเลเซียมั้งอันนี้ อืม ก็ยังไม่มีซองเหมือนกันนะคะ ก็เลยใส่ทั้งซองไว้แบบนี้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นของสามร้อยหกสิบห้าพันนะคะ เราซื้อมาแค่พี่มาร์กนะ ส่วนอันนี้จะเป็นเออ monograph ของไฟล์นะคะ ก็เรียงไปเจ็ด member มาที่อันนี้จะเป็นเออรูปจากเออคอน Keep Spinning เนาะที่แถมมากับ Call My Name ก็จะมีสี่แบบนะคะเราก็เก็บแบบอันนี้ใส่แฟ้มสองช่องนะแต่ว่าใส่ เอ่อรูปซ้อนกันไว้นะคะสี่แบบ ก็น่าละเมมเนาะ ประมาณนี้ ถัดมาอันนี้จะเป็นเออไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ว่ามันเอาไว้ลุ้นเข้าทรายของตอน Turbulence ได้นะคะก็สั่งอันนี้มันแถมมากับบัมนะ นี่นะคะแบบมันสวยอะ ประมาณนี้ มาที่แฟ้มสุดท้ายของเรานะคะก็ตามชื่อเลยนะเป็นแบบเออแฟ้มใส่พวกตั๋วคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ นี่นะคะจะเป็นสองหัวเหมือนเดิมเลย อันนี้ก็จะเป็นบัตรแข็งนะคะก็ใส่เป็นเออบัตรที่เราไปนะคะประมาณนี้เริ่มจากอันนี้เป็นไฟล์วันอาทิตย์นะที่กรุงเทพนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเออคอนสี่ภาคที่กรุงเทพวัน เสาร์แล้วก็อันนี้วันอาทิตย์นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคอน Eye on You นะคะสามวันส่วนอันนี้จะเป็น Winter Tale สามวันนะคะ ในเซเวสองพันสิบแปดนะ ถัดมาอันนี้ก็ จะเป็นของ Meet Bird นะคะเราไปรอบ รอบที่สองอะรอบบ่ายอืมส่วนอันนี้จะเป็น เคคอน สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้านะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเออมีน้องแบม ส่วนอันนี้จะเป็นของเข้างาน Shopee นะคะเราได้เป็นน้องแบมมาใครมีพี่มาขายได้นะคะ ส่วนนี้คือเราไปเหมือนกันจะเป็นงานแบบงานไทยเกาอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นของเออ Seven Secret นะคะก็ ครบเจ็ด member ส่วนอันนี้คือเราไปซื้อสิทธิ์มานะคะก็เลยมีเพิ่มมาอีกใบหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นคนที่เราไม่ได้ดู คือ Keep Spinning นะคะก็ เอออันนี้ของวันเสาร์ส่วนนี้วันอาทิตย์นะแบบที่มันมีเยอะเพราะว่าเราซื้อมาเผื่อเลือกด้วยแล้วก็ซื้อให้คนอื่นแบบเออเราซื้อให้แม่ให้พี่น้องเราไปดูอะไรอย่างนี้คอนใหญ่ของ GOT seven อะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากให้หลายๆคนไปดู ถัดมานี้คือเราซื้อมานะคะอันนี้เราสุ่มได้มาจากของกล่องสุ่ม Phonologue นะส่วนอันนี้ไปหาซื้อมานะคะอันนี้จะเป็น เออ First Fan Meeting นะคะของ GOT seven เนาะที่ไทยส่วนอันนี้จะเป็น เจ วาย พี Nation นะคะที่มันไม่ได้จัดที่ไทยเอ้ยเออที่มันจัดที่ไทยไม่ได้ส่วนนี้จะเป็นเออมีพี่จินยองนะคะวันนั้นเราไม่ว่างเสียดายมาก แล้วก็อันนี้เป็นเออแบบมันจะเป็นงานที่ Phonologue จัดนะคะเป็นแบบเออ Seven District อะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้แล้วที่จัดที่ เอ็มคอเทียนะคะแบบนานมากๆแล้วนะ แล้วก็อันนี้คือเราไปงานยามาฮ่าของน้องแบมมานะคะแล้วเขาก็มีตู้ให้แบบปริ้นรูปอะไรอย่างนี้ก็เลยปริ้นรูปมาร์คแบมมา ส่วนนี้จะเป็น meet ของ Stray Kids นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเออของอินสกินประมาณนี้มันจะเป็นแบบเออใบลุ้นรางวัล ส่วนนี้ก็เราไปสมัครสมาชิกมานะคะ ปีหนึ่งของพี่มาร์ค แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเออมันเรียกว่าสคสได้ปะเป็นแบบโปสการ์ดอะไรอย่างนี้ที่แจกหลังจบคอน Next Level อ่ะเออประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นของพี่มาร์คแล้วก็อันนี้เป็นของน้องแบม ส่วนนี้เป็นพี่จินยองซ้ำสองอันนะคะ คือตอนแรกเรามีแบบไม่แน่ใจว่ามีใครเหมือนจะแจ็คสันมั้งแล้วเราก็เอาไปแลกจินยอง พอวันอาทิตย์แล้วก็ได้จินยองมาอีกแล้วนะคะ ส่วนนี้จะเป็นเออบัตรอ่อนเนาะประมาณนี้ อันนี้เป็น photo group นะคะของมีนมาร์คแบมเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นโปสการ์ดนะคะ จากซื้อโทรศัพท์ vivo ถัดมานี้จะเป็นเออแบงค์ของ Black Factor นะคะ เป็นแบบตอนที่น้องแบมโปรยในคอน แล้วก็อันนี้เป็น wristband สิทธิ์ต่างๆนะ ประมาณนี้ ส่วนนี้จะเป็นของ ซี พี นะคะ รอบแรก ไปแล้ว แล้วก็เราซื้อการ์ดมาเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีเป็นใบนี้ นี่ ตามหามาแล้วก็ได้มาจนได้นะคะ เป็น Got It พี่มาร์กนะ อันนี้เป็นแบบอันแรกเลยนะคะ เป็นบั้มแรกของ got seven เลย นี่นะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นใบนี้ นี่นะคะ อันนี้จากอะไรไม่แน่ใจเหมือนจะเป็นสร้อยนานมากๆแล้วจำชื่อแบบ เออจำไม่ได้ว่ามันตั้งแต่รุ่นไหนอะ่ะ เออจะเป็นการ์ดที่มากับสร้อยนะคะ เป็นสร้อยแบบ got seven อันนี้ ก็ซื้อมาแค่การ์ด นี่ด้านหลัง อันนี้แบบเสียดายมาก คือเราตัดพลาดไปโดนเองอะ่ะ คือแบบการ์ดมันเสียไปนิดนึง นี่นะคะ เป็นพี่มาร์กนะ แล้วก็ถัดมาเป็นสองใบนี้นะคะ อันนี้คือจริงๆเราไม่มีแค่ใบนี้ นี่อันนี้จำไม่ได้ว่ามาจากไหน แต่ว่าเป็นของเออพลารอยจากมีดหกปีนะคะ คือซื้อกู๊ดอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะแถมอันนี้มา ก็เรายังไม่มีใบนี้ก็เลยไปหาซื้อแล้วเขาขายเป็นคู่กันนะคะ อันนี้คือเรามีอยู่แล้ว เขาขายเป็นคู่กันก็เลยต้องซื้อมาคู่กันนะคะ นี่ ด้านหลังจะเป็นเหมือนกันเลย แต่ว่า เออ อันนี้จากกูคนละแบบนะ อันนี้น่าจะจาก เออ อันนี้จากสร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะคะสามแฟ้มสุดท้ายของเรา เดี๋ยวต่อไปเราจะมารีวิวทีละใบนะคะ แบบอยากเก็บคลิปแบบนี้ไว้เหมือนกันเผื่อแบบวันใดวันหนึ่งเราต้องขายมันจริง ๆ อะไรอย่างนี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ หรือว่าจะพูดคุยเป็นกำลังใจกันก็ได้นะ บ๊ายบายค่ะ